โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกมเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Maple Rush กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนตัวของการจัดเซตไอเทมไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าตัวของ skill เนี่ยของตัวละครนักรบเทพสงคราม หรือว่าตัวของนักรบสายสะท้อนนั่นเองนะครับเนาะว่าเราต้องจัด skill จัดเซตไอเทมอะไรยังไงบ้าง แล้วก็พวกไอเทมต่างๆเนี่ยเราต้องเล่นเป็น skill ประเภทไหนนะเริ่มต้นจากในส่วนตัวของคุณสมบัติเนี่ยนะครับคุณสมบัติเนี่ยถ้าเป็นตัวของนักรบคลั่งเนี่ยนะก็คือส่วนตัวนะจะต้องเล่นเป็นตัวของโจมตีโต้กลับนะครับแล้วอีกอันนึงเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยจะเล่นเป็นอัตราหลบหลีกก็ได้เพราะว่าถ้าเราหลบหลีกก็มีโอกาสสวนกลับเหมือนกันหรือว่าจะเล่นเป็นอัตรา critical เนี่ยเมื่อเราสวนกลับก็มีโอกาสติด cri เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นโจมตีธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆส่วนตัวถ้าเล่นแบบเอามายืนเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นหลบหลีกกับโต้กลับประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนตัวของอาชีพเนี่ยนะครับ passive ของมันลืมบอกไปเลยแล้วกันนะเผื่อใครแบบยังไม่รู้ตัวของ passive ของนักรบคลั่งเนี่ยก็คือเขาจะได้อัตราโต้กลับมาเลย 30% พร้อมกับตัวคูณ damage พื้นฐาน 30% เป็นตัวละครที่โจมตีพื้นฐานแรงที่สุดใน 3 ตัวแล้วนั่นเองเนาะแล้วก็ได้เพิ่มพลังป้องกัน 30% พร้อมกับเมื่อโจมตีโต้กลับเนี่ยจะเพิ่ม damage อีก 140% ด้วย ทำให้ damage โต้กลับของเราแรงขึ้นเมื่อเลเวล 80 เนี่ยนะครับเมื่ออีกฝ่ายโจมตีเราจะสะท้อน damage 100% เลยจาก damage ทั่วไป 80% แล้วก็เมื่อเลเวล 100 เนี่ยเมื่อสูญเสียพลังชีวิต 10% เนี่ยนะครับจะบวกเป็นพลังโจมตี 3% แทนยิ่งเสียเลือดเยอะยิ่งตีแรงขึ้น ประมาณนี้เนาะแล้วก็ในส่วนตัวของไอเทมที่เป็นตัวนี้นะครับก็คือเป็นสืบทอดเนี่ยนะครับตัวเนี้ย แนะนำว่ามันจะมีตัวของ นี่หน้ากากตัวนี้นะครับก็คือเพิ่มโต้กลับ 10% อันนี้ต้องใส่นะครับ ประมาณนี้เนาะนะถ้าเป็นสายเวทก็บวกอัตรา critical skill ถ้าเป็นนักธนูเนี่ยก็จะมี combo ใช่ไหมหรือว่าเป็นอัตราโจมตีติด cri ก็แล้วแต่เราเลยนั่นเองนะครับเนาะว่าเราจะเอาอะไรใช่ไหมแล้วอันอื่นๆเนี่ยก็ค่อยมาไล่ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเราต้องการอะไรแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเน้นไปที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันถ้าใครอยากเล่นนักรบก็เล่นไปตัวนี้จะได้อัตราโต้กลับเพิ่มขึ้นมา 10% ด้วยเลยแล้วไปที่สัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมมองว่าถ้าถามผมนะโกงที่สุดสำหรับตัวละครที่เป็นสายโต้กลับคือตัวนี้ก็คือ นี่ มันจะได้อัตราโต้กลับมาเลย 8% ซึ่งมันยังไม่มีในตัวละครตัวไหนเลยนะครับมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวได้โต้กลับ 8% ต่อจากนั้นเนี่ยถ้าเล่นเป็นของช่วงต้นเกมนะก็อาจจะเล่นเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับฟื้นฟูพลังชีวิตนะได้รับ damage น้อยลงนะครับแล้วก็ ตัวไก่เพิ่มพลังโจมตีทั่วไป 15% อีกอันนึงเนี่ยนะแล้วแต่เราจะเล่นเลยเราอาจจะเล่นเป็นตัวของ บวกความเร็วโจมตีหรือว่าถ้าถามผมเนี่ยเล่นเป็นแคนตัสก็ได้ก็คือทุกครั้งที่โจมตีทั่วไป 3 ครั้งเนี่ยจะเพิ่ม damage อีก 15% ซึ่งการโต้กลับมันก็นับเป็น damage ทั่วไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือ set item ช่วงต้นเกมถ้าเราเริ่มมีของแบบประมาณนึงอ่ะเปิดกาชาได้ประมาณ 200-300 ครั้งเนี่ยมันก็จะเริ่มมีตัวละครสี เหลืองแล้วหรือสีส้มใช่ไหมเราค่อยมาเปลี่ยนนะครับถ้าเราแบบได้แพนด้ามาก็เปลี่ยนเป็นแพนด้าบวกเลือด 30% ถ้าเราได้เป็นตัวของกวางมาก็เป็นกวางลด damage 10% ใช่ไหมถ้าได้เป็นไก่มาเนี่ยก็เป็นไก่บวก damage 20% ถ้าได้เป็นแคนตัสเนี่ยนะก็เล่นเป็นแคนตัสที่บวกตัวของโจมตี 30% แต่ถ้าเป็นพวกสีส้มก็เล่นเป็นพวกนี้เห็นไหมมันจะมีไก่บวก damage 25 มีตัวของแคนตัสเนี่ยบวก damage 35 เนี่ยเราก็ค่อยมาสลับสับเปลี่ยนกันก็ได้อะไรประมาณนี้ถ้าเป็น item ช่วง late game เลยเนี่ยนะครับ late game เลยเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เอาตัวของ แคนตัสนะครับตึ๊บออกไปแล้วแทนที่ด้วยหมาก็คือมันจะเพิ่ม damage การสะท้อนกลับเนี่ย 60% เมื่อเราโจมตีโต้กลับจะฟื้นฟูเลือด 1% อันเนี้ย โคตรโกงใน PVP บอกเลยนะครับเนาะนะใส่หมาแทนใช่ไหมอีกอันนึงเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ต้องการการฟื้นฟูเลือดแล้วนะแต่ว่าลด damage ที่ได้รับเนี่ยผมมองว่ายังจำเป็น แล้วก็ damage เนี่ยถ้าเราไม่ต้องการแล้วเนี่ยสามารถเลือกเปลี่ยนได้2อันถ้าถามผมเอา damage ออกแล้วเปลี่ยนเป็นเต่าเต่าเนี่ยเมื่อเลือดต่ำกว่า 50% จะสร้าง barrier จากพลังชีวิตสูงสุด 30% ให้เราถึกขึ้นด้วยนะจะเปลี่ยนประมาณนี้นอกนั้นก็ใช้เหมือนเดิมก็ได้นะหลักๆคือจากประมาณนี้ละกันในส่วนตัวของแบบว่าสายนักรบส่วนตัวผมมองว่านักรบเนี่ยจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อเลเวลประมาณ 80 นะครับมันจะมีสะท้อนก่อนให้มันมีสะท้อนเนี่ยถึงสามารถเล่นได้นะครับประมาณนี้แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยก็ยังมองว่า late game เนี่ยถ้าเป็น all around ใช้ได้เยอะที่สุดก็น่าจะเป็นนักธนูนะแต่ว่านักสู้เนี่ยหรือว่านักรบคลั่งเนี่ยนะมันจะเก่งใน PVP อ่ะถึงนักธนูจะโจมตีแบบว่ารัวแค่ไหนอ่ะแล้วเราสะท้อนกลับทุกดอกอ่ะอีกฝ่ายก็แตกใช่ไหมแล้วการสะท้อนกลับของเราถ้ามันมีสัตว์ดูดเลือดด้วยอ่ะเพิ่มเลือด 1% จากเลือดที่สูญหายไปอ่ะแม่งก็จะเด้งเลือดรัวๆปับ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 เลยเพราะฉะนั้นมันเก่ง PVP นะครับสายนี้แล้วกันนะหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ